ช่วง Rich Route สนับสนุนโดย CLC Thailand Center ศูนย์ฝึกอบรมการผลิตและจัดจำหน่าย อุปกรณ์ผลิตอิฐมวลเบาในระบบ CLC BC Block บล็อกมวลเบาสำหรับบ้านเย็น ก่อฉาบด้วยปูนทั่วไปได้ BC Event Rental ผู้นำด้านอุปกรณ์จัดงานให้เช่า อันดับหนึ่งของเมืองไทย BCR Express หนึ่งเดียวในเมืองไทย ขนส่งกระจายสินค้าทั่วประเทศ BC Warehouse พื้นที่โกดังเก็บสินค้ามากกว่า 10,000 ตารางเมตร ในเขตกรุงเทพและปริมณฑล Glory Security ผู้จำหน่ายกล้องวงจรปิด IP Camera แบบไร้สายที่ดูได้ในสมาร์ทโฟน และตัวแทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์กาเลตจากประเทศสหรัฐอเมริกา ไทย YouTube หลักสูตรรวยด้วย YouTube Partner หลักสูตรที่จะสอนให้คุณเข้าใจการสร้างรายได้หลักแสนบาทต่อเดือน จากคลิปวิดีโอที่เราสร้างเองง่ายๆ ด้วยโทรศัพท์มือถือเพียงเครื่องเดียว หลักสูตรอาลีบาบานำเข้าส่งออก พร้อมศึกษาดูงานจริงในประเทศจีน
คุณผู้ชมคะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วง Rich Route ท่องเที่ยวสไตล์ธุรกิจกับโอโจค่ะ เดินเลยไปได้ยังไงคะ เพราะตรงนี้นะคะ เราอยู่กันที่ถนนพระราม 3 ค่ะ เพราะว่าเอ๊ะเมื่อวันก่อนค่ะโอโจเนี่ยเข้าไปหน้า Facebook นะคะ และเห็นแฟนเพจหนึ่งค่ะ ที่แบบว่า โอ้โห คนติดตามเยอะมาก เป็นร้านเสื้อผ้าสำหรับคน big size แล้วเก๋ตรงที่ว่าเขาขายในโลกออนไลน์มา 4 ปี แต่วันนี้มีหน้าร้านแล้วจ้า เราก็เลยจะไปเยี่ยมร้านเขากัน ไปเยี่ยมร้านเขากันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ คุณผู้ชมคะ ตอนนี้โอโจเดินทางมาถึงที่ร้านใหม่เอี่ยมค่ะ ตามหน้าแฟนเพจใหม่เอี่ยมค่ะ เราจะมาดูนะคะว่าภายในร้านเป็นอย่างไรบ้าง เพราะว่าเราเห็นสินค้าหน้า Facebook แล้วแบบน่าสนใจมากเลยค่ะ หลายๆคนสงสัยว่าที่นี่ที่ไหน ถนนพระราม 3ค่ะ ไม่ใกล้ไม่ไกล แต่ว่าคือแบบพอเดินเข้ามาแล้วก็เห็นเสื้อผ้าเก๋ๆเยอะแยะมากมายเลยค่ะคุณผู้ชม ท่านผู้ชมคะ แต่เสื้อผ้าที่เราจะมาเยี่ยมเยียนร้านนี้นะคะ ไม่ธรรมดาค่ะ เพราะว่าเป็นไซส์ที่แบบว่าเชิญเชิญไซส์ใหญ่นิดนึงเหมาะสำหรับผู้หญิงร่างอวบจนถึงอวบมากมากๆค่ะ แต่ทำไมนะเสื้อผ้าแบบนี้ถึงได้ตัดเย็บแบบเก๋ไก๋ขนาดนี้ เดี๋ยวเราไปคุยกับเจ้าของร้านกันค่ะ สวัสดีค่ะคุณใหม่เดี๋ยวให้คุณใหม่แนะนำตัวสักเล็กน้อยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ชื่ออัชราพรเอี่ยมนิติกรค่ะ
ค่ะ คุณใหม่คะพอโจเห็นหน้า Facebook อะนะคะ ก็ปิ๊งไอเดียทันทีเลยค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าเห็นแล้วแบบ เฮ้ย นี่มันเสื้อผ้าแบบ big size แต่ทำไมดีไซน์เก๋ขนาดนี้ อะไรคือแรงบันดาลใจคะคุณใหม่
คือใหม่เป็นคนอ้วนแล้วก็คืออยากให้คนอ้วนมีความมั่นใจในการแต่งตัวเพราะคนอ้วนส่วนใหญ่จะหาเสื้อผ้ายากมากคืออยากให้แบบว่าตัวเองเหมือนมีแรงบันดาลใจให้กับคนอ้วนแล้วก็อยากให้มาหาที่ร้านแล้วแบบเป็นเฮ้ยเป็นสวรรค์ของคนอ้วนอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนี้
เป็นไงล่ะ คราวนี้นะคะ ประเด็นมันอยู่ที่ว่าแล้วทำไมล่ะถึงแบบหยิบเอาแบบธุรกิจตรงนี้นะคะ เข้าสู่โลกออนไลน์
อ๋อคือ เดิมทีอะค่ะที่บ้านใหม่เป็นร้านขายก๋วยเตี๋ยว
ค่ะ
แล้วก็เราเห็นพ่อกับแม่เราเนี่ยคือท่านเหนื่อยต้องตื่นแต่เช้ามาทำเราก็เลยคิดว่า งั้นเรา ด้วยความที่เราเป็นคนรักสวยรักงามเราก็เลยเฮ้ยหาอะไรหยิบจับอะไรที่มันเหนื่อยน้อยลงให้พ่อกับแม่เราสบายก็คือเปลี่ยนธุรกิจมาเป็นด้านเสื้อผ้าแล้วก็ใช้จุดแข็งของตัวเองคือเราเป็นคนอ้วนก็พยายามหาเสื้อผ้าคนอ้วนที่ดีไซน์สวยซึ่งทุกแบบเนี่ยใหม่เลือกของใหม่เองคือเลือกมาขายเองคือ เรา พยายามใส่ใจในสรีระของคนอ้วนแต่ละคนสรีระไม่เหมือนกันก็คือจะมีลูกค้ามาปรึกษาว่าเฮ้ยคุณใหม่ตรงเนี้ยพุงใหญ่ขาเล็กอะไรอย่างงี้ป่ะใหม่ก็จะเลือกให้ว่าเฮ้ยตรงเนี้ยมีระบายตรงนี้นะเหมาะกับแต่ละคนแต่ละคนอะไรอย่างนี้ประมาณเนี้ยค่ะ
ค่ะ อา ค่ะจริงๆแล้วนะคะคุณผู้ชมหลายๆคนที่บอกว่าโอ๊ยตัวเองเป็นสาวไซส์ big ไม่มั่นใจในการจะแต่งตัวกลัวแต่งออกมาแล้วไม่แบบไม่เลิศไม่เก๋อันเนี้ยคือน้องใหม่เขาบอกว่าเขาใส่ใจค่ะลูกค้าว่าเอ๊ะสรีระของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันอย่างเช่นค่ะน้องใหม่คือบางคนเนี่ยเป็นสาวอวบก็จริงนะคะแต่แบบว่าแขนขาเล็กเขาจะมีจุดเด่นในการโชว์แล้วก็มีจุดปกปิดตรงไหนน้องใหม่แนะนำได้ไงคะ
โอเคได้เลยค่ะเอาอย่างนี้เห็นภาพง่ายกว่าหมายแนะนำอย่างนี้เลยอย่างเช่นตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นเปิดโชว์แขนแต่ระบายตรงช่วงพุงก็คือ
อ๋อ
พุงจะไม่เห็นพุงจะโชว์แขน
อ๋อโชว์แขนคือแบบบางคนต้นแขนเล็กไงคะแต่อาจจะมีพุงเยอะก็จะแบบเน้นเป็นตัวลายลายของผ้า
ใช่ ใช่ใช่ลายของผ้าด้วยค่ะ
อือหือเห็นไหมคะว่าเธอใส่ใจจริงๆเลยและจริงๆแล้วเนี่ยใหม่บอกว่าบางคนเนี่ยเขาเป็นคนอ้วนที่แบบไม่กล้าแต่งตัวแต่ใหม่เองเนี่ยบอกพี่โอโจว่าเป็นคนที่มั่นใจอยู่แล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ
บอกเคล็ดลับหน่อยได้ไหมคะ
คือใหม่อ่ะตอนนี้ใหม่หนัก170โลมันมีความรู้สึกว่า เออ เราเป็นคนอ้วนแต่เราต้องมีจุดยืนเราต้องมีแบบว่าเราต้องมีความมั่นใจไม่สนใจไม่แคร์ก็อ้วนแต่สวยหน้าเป๊ะแล้วไงอืมประมาณนี้ค่ะ
นั่น ประมาณนี้ค่ะก็คือเหมือนเป็นการสร้างความมั่นใจนะคะให้กับสาวร่างอวบหรือว่าอ้วนจริงๆแล้วเนี่ยในโลกออนไลน์คือพี่โอโจอะเห็นว่าแบบมีหลายร้านเลยทีเดียวค่ะแต่อะไรที่ทำให้
ตอนนี้มีคนตามเยอะมาก
ก็คือใหม่จะเน้นเรื่องการเลือกเสื้อผ้าเรื่องแบบของเสื้อผ้าด้วยความที่เราเป็นคนอ้วนเราจะรู้ว่าความกล้าหรือสรีระไม่เหมือนกันเราจะเลือกให้เหมาะกับคนอ้วนด้วยของเนื้อผ้าคุณภาพของเนื้อผ้าของใหม่จะเป็นแบรนด์ทั้งหมดคือ เนื้อผ้าจะดีอยู่แล้วดีด้วยตัวของเขาเองอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องโฆษณามากแล้วก็ลูกค้าที่ซื้อไปแล้วก็จะกลับมาซื้ออีกด้วยราคาใหม่ขายของจำนวนเยอะก็สามารถกดราคาได้ถูกกว่าแล้วก็คือจะขายราคาถูกก็คืออยากจะให้ลูกค้ามาซื้อได้บ่อยๆไม่ใช่แบบว่าซื้อมาเดือนนึงตัวเดียวอย่างเงี้ยแต่คือบางคนซื้อแบบเดือนนึง10ตัวซื้อได้เรื่อยๆอะไรประมาณนี้ค่ะ
พอพูดถึงเรื่องราคาคุณผู้ชมคะ Rich Route ของเราก็คืออย่างที่บอกค่ะ เราท่องเที่ยวสไตล์ธุรกิจ เพราะฉะนั้นพูดถึงราคาทำไมถึงตั้งราคาที่ไม่แพงและเริ่มต้นที่เท่าไหร่คะ
ก็คือเสื้อยืดส่วนมากจะเริ่มต้นที่200
ถูกมาก
ใช่ค่ะแล้วก็เดรสจะอยู่ที่350ประมาณนี้ค่ะ
350 คุณผู้ชมยังไม่จบยังอยู่ที่เท่าไหร่คะ
ก็คือ350 390ก็คือเป็นเรนจ์ไปก็คือต้นใหม่พยายามที่จะขายให้ถูกเพื่ออยากให้เขาซื้อบ่อยๆอย่างที่ใหม่บอกก็คือเอากำไรน้อยหน่อยแต่อยากได้อยู่ในระยะเวลายาวค่ะ
ก็นี่คือเคล็ดลับของเธอนะคะ และที่สำคัญค่ะอย่างที่บอกว่าเธอใส่ใจของลูกค้าว่าสรีระแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกัน แต่คุณผู้ชมคะราคาแบบนี้คุณภาพไม่เบาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันในเรื่องของเนื้อผ้า อย่างเช่นชุดนี้ค่ะใหม่นำเสนอนิดนึงค่ะ
ค่ะชุดนี้ค่ะ ชุดนี้จะเป็นลายกราฟิกฟุ้งฟิ้งผู้ดีมีชาติตระกูลมากค่ะ
คือแบบนี้คือจะบอกให้ว่าถ้าเป็นแบบเสื้อผ้าปกติก็ 400-500 700-800ได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
แต่นี่คือพอเป็น
ค่ะ 390ค่ะ ใช่แล้ว
390 ถูกมากคุณผู้ชมและอีกอย่างหนึ่งคือต้องใช้เนื้อผ้าเยอะอะ
ใช่ค่ะ
แต่ก็สามารถขายได้ในราคานี้เนื้อผ้าก็ถือว่าใช้ได้เลย ค่ะ แล้วก็ยังมีอีกหลายตัวที่เป็นแบบเก๋ๆแบบว่า ลายเสือลายเสือลายเสือ
ลายเสือใช่ไหมโอเค นี
นี่
ไม่ธรรม่ดา
<laughs> อยากจะเป็นเสือสาวบ้างคุณผู้ชม
<laughs>
นี่ก็สามารถใส่ได้
ใช่ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ย นอกจากเสื้อผ้าเนี่ยค่ะที่น้องใหม่เลือกเองแล้ว มันต้องมีคอนเซปต์นิดนึงสิ
ค่ะ
ทำไมเราถึงเลือกเสื้อผ้าแต่ละแบบที่แบบดูมีหวานมั่ง มีเปรี้ยวมั่ง มีเก๋มั่ง แสดงว่าแรงบันดาลใจของเธอเธอต้องมีไอดอล
คือตัวใหม่เองอ่ะชอบอเดล
อ๋อ
ใช่อเดลเขาคือเป็นคนอ้วนที่หน้าสวยแล้วเขาร้องเพลงเพราะแล้วเขาจะแต่งตัวเรียบโก้หรูคืออันนั้นคือเขาเป็นไอดอลของใหม่ค่ะ
คือเธอมีไอดอลเป็นอเดลค่ะคุณผู้ชมคะ ก็เลยแบบว่าต้องแบบเรียบโก้หรูเท่เก๋โอ้โหแบบครบเครื่องอะใหม่
<laughs>
แล้วตอนนี้จะให้ใหม่แนะนำชุดแบบอื่นบ้าง นอกจากเดรสแล้วมีแบบไหนบ้างคะ
ค่ะได้ อ๋อค่ะใหม่ก็จะมีกางเกงค่ะเป็นกางเกงที่ขายดีมากคือเป็นกางเกงยีน boyfriend ที่ตอนนี้คนไซส์ปกติเขา
ฮิตกัน
ฮิตกันใช่คือคนอ้วนก็จะต้องมีเหมือนเขา
ต้องมี
ใช่ must have ค่ะ
มันต้องมีค่ะคุณผู้ชมค่ะ
นี่ก็จะเป็น boyfriend แบบพับขาขึ้นมา
นี่ คือต้องอธิบายนิดนึงว่ากางเกง boyfriend คือไม่ใช่เอากางเกงของแฟนมาใส่ แต่เป็นสไตล์แบบ เป็นผู้หญิงแต่งตัวเหมือนเอากางเกงผู้ชายเท่่ๆสไตล์ผู้ชายอย่างเงี้ยเขาเรียกว่ากางเกง
เท่ๆใช
boyfriend
ค่ะ ก็จะมีทั้งสีซีดสีอ่อน
คือ โอ้ตายละเก๋เก๋นี่ค่ะ มีสีซีดด้วย
นี่ มีขาดค่ะ
อย่างนี้อะถามราคานิดนึงค่ะ อย่างนี้เป็นยีนแบบเก๋ขนาดนี้เป็นทรง boyfriend นี่น้องใหม่ขายเท่าไหร่คะ
350ค่ะ
คุณพระ 350 ถูกมาก
ใช่ค่ะ ค่ะ ด้วยเนื้อผ้าด้วยอะไรหมายคิดว่า ไซส์คนอ้วนเนี่ย แล้ว 350 หมายคิดว่าการซื้อไปคุ้มค่าแล้วยีนเนี่ยสามารถใส่ได้นานมาก
ก็คือคุ้มมากค่ะคุณผู้ชมค่ะ
คุ้มค่ะ
พอมาถึงกางเกงแบบยีนแบบ boyfriend แล้วคราวนี้เราอยากจะแบบเป็นผู้หญิงที่แบบโชว์เรียวขาค่ะคุณผู้ชม น้องใหม่มีแนะนำไหมคะ
ค่ะ หมายแนะนำตัวนี้เลยค่ะ ไม่ธรรมดานะคะ
ทำไมอ่ะ
เนื้อผ้าดีแล้วก็มีลายกราฟิก หัวใจเล็กๆ คือน่ารักมาก
เก๋จริงๆอะคุณผู้ชมเพราะว่ามีลวดลาย
ใช่ค่ะ
texture แบบว่าของกางเกงยีนที่แบบผ้าดีด้วยตัวนี้เท่าไหร่คะน้องใหม่
ตัวนี้ 350 ค่ะ
350 บาท
ไซส์ใหญ่ค่ะ
ถูกมากอะแล้วแบบเนื้อดีเก๋มากค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วอย่างนี้คือแบบตัวนี้ฮิตเลยไหมคะ
ใช่ค่ะ ตัวนี้ฮิต ตัวนี้ขายไปประมาณ 200 ตัวแล้วค่ะ
200 ตัว เลิศค่ะเลิศเลิศแล้วมีตัวไหนอยากแนะนำอีกไหมคะ
ก็คืออันนี้จะเป็นสเวตเชิ้ตค่ะ คือเสื้อเอวลอยนิดๆให้ใส่กับกางเกงเอวสูงค่ะ
คุณพระ
ลูกไม้ค่ะ เป็นลูกไม้
คือสาวร่างอวบก็แบบนางอยากจะโชว์นิดนึงอ่ะ
ได้ค่ะ ไม่ธรรมดาค่ะ
ไม่ธรรมดาเก๋มากค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วแบบเนี้ยแบบหุ่นแบบปกติเขาก็ใส่กันนะ
ใช่ค่ะ
ก็มีเหมือนกันนางก็อยากจะโชว์เอวเหมือนกันเก๋มาก
<laughs> ใช่ค่ะค่ะ
น้องใหม่คะคือพี่โอโตะก็ยังสงสัยอยู่ดีแหละว่าเสื้อผ้าเราเก๋ราคาก็ถูกก็จริงนะแต่มันก็ไม่ง่ายเลยนะที่เราจะไปโด่งดังในโลกออนไลน์น้องใหม่มีเครื่องมืออะไรบ้างคะ
คือจริงๆเราต้องใช้ความจริงใจ แล้วก็การขายของออนไลน์คือต้องซื่อสัตย์ต่อลูกค้า
ค่ะ
คืออันนี้ใหม่ยึดหลักต้องซื่อสัตย์ เพราะว่าการที่ลูกค้าจะโอนเงินมาให้เราก่อนแล้วเราส่งของทีหลัง คือลูกค้าก็ต้องมั่นใจในเครดิตของเรา แล้วก็ส่วน ยอดไลค์หรืออะไรอย่างเงี้ย คือตัวใหม่เองอะใหม่มายึดตัวใหม่ให้เหมือนกับคนชอบเราเพราะว่าเราเป็นตัวของเราเอง แล้วก็ ใหม่ใช้ การโฆษณาของ Facebook ก็คืออัดโฆษณาไปเลยค่ะแล้วก็โฆษณาตามมันก็จะมีแบบตามกลุ่มเป้าหมายที่เราต้องการก็ใส่ไปตามกลุ่มเป้าหมายก็คือจะมียอดไลค์เพิ่มอันนี้ก็คือเราต้องซื้อโฆษณาแล้วก็เราก็จะได้ยอดคน
ค่ะ
follow เพิ่มแต่ไม่ใช่การปั่นไลค์นะคะเพราะการปั่นไลค์จะได้แค่ตัวเลขแต่ว่าไม่ได้กลุ่มลูกค้าเพิ่ม
อืม
ค่ะ
ใช่เพราะว่าอันเนี้ยเห็นด้วยค่ะว่าหนึ่งเราต้องจริงใจเพราะการที่แบบเราจ้างให้ไปปั่นไลค์เนี่ยมันก็ไม่ได้มีประโยชน์ถูกไหมอันนี้คือน้องใหม่ก็คือจริงใจเลยแบบว่าไลค์ก็ไลค์คือไม่ไลค์ก็ไม่ไลค์แล้วก็คนส่วนใหญ่จะตรงกลุ่มเป้าหมาย
ใช่ ค่ะ
คราวนี้เรามาดูกันว่ากลุ่มเป้าหมายสำหรับไซส์ big นี่เยอะไหมคะ
เยอะค่ะเพราะว่าด้วยตามที่บอกไปตั้งแต่ตอนแรกว่าคนอ้วนหาเสื้อผ้ายากแล้วพอ คนอ้วนจริงๆแล้วมีกำลังซื้อเยอะเพราะว่าหาไปตรงนู้นตรงนี้ก็ไม่มีพอมาเจอร้านเราถูกใจก็จะปักหลักแหละที่ร้านเราก็จะมาบ่อยๆมาแบบมาซื้อลงทุกล็อตซื้อทุกล็อตอะไรประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ ก็คือแสดงว่าคุณผู้ชมคะ น้องใหม่เนี่ยเขาบอกว่าเขานอกจากจริงใจแล้วเนี่ย การที่แบบคนอ้วนเนี่ยหาเสื้อผ้าใส่ยากค่ะแล้วร้านของน้องใหม่เนี่ยก็ราคาไม่แพงและยิ่งตอนนี้ค่ะมีหน้าร้านแล้วด้วยก็ทำให้ลูกค้าเนี่ยเป็นลูกค้าประจำแล้วก็สามารถมาเลือกใส่มาลองใส่เสื้อผ้าได้ที่นี่ได้เลยร้านตั้งอยู่ตรงไหนคะ
ใช่ ร้านตั้งอยู่พระราม3 69ค่ะสังเกตง่ายๆคือถัดจากโรงเบียร์มาประมาณ300เมตรค่ะจอดรถได้สะดวกเลยค่ะตามแนวหน้าร้านได้เลยค่ะ
โอ้โหแล้วเปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะ
เปิดตั้งแต่10โมงถึง2ทุ่มค่ะทุกวันค่ะ
ทุกวันแล้วก็ยังในโลกออนไลน์ก็ยังเปิดขายตามปกติใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเปิดขายตามปกติก็คือจะลงสินค้าก่อนที่จะลงใหม่ก็จะบอกว่าคืนนี้อัปเดตนะ2ทุ่มนะลูกค้าก็จะมารอกันแบบจอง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 กันแบบนี้ค่ะต้องรอตามคิวคือจองตามคิวประมาณนี้
ความตั้งใจของหนูแล้วก็ความที่แบบซื่อสัตย์กับลูกค้าเนี่ยเจ๋งมากๆเลยแล้วเปิดในธุรกิจออนไลน์นี้มานานหรือยังคะ
ใหม่เปิดมา4ปีแล้วค่ะปีนี้เป็นปีที่4ค่ะ
4 ปีนี้ถือว่าไม่น้อยนะคะคุณผู้ชมน้องใหม่คะแต่จริงๆแล้วเนี่ยหลายๆคนน่ะที่เขากำลังจะเริ่มต้นธุรกิจออนไลน์ในประเทศไทยเนี่ยจริงๆแล้วน้องใหม่คิดว่า มันก้าวไปถึงขั้นไหนแล้วคะสำหรับประเทศเรา
จริงๆแล้วตอนนี้การซื้อขายออนไลน์หมายคิดว่ามันเปิดกว้างขึ้นมากจากก่อนจากปีแรกที่ใหม่ขายคือยอดใหม่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าการเข้าถึงของอินเทอร์เน็ตมันมากขึ้นอย่างเราเปิดมาเนี่ยเปิดมาตอนเช้าเราจับโทรศัพท์เนี่ยมันเด้งขึ้นมาแล้ว Facebook ถูกไหมคะว่าเราก็เห็นกับเขาก็เห็นการอัปเดตของเราก็คือมันเหมือนกับขยายมากขึ้นแล้วก็คนเพิ่มทางเลือกคือบางคนไม่มีเวลาก็สามารถช็อปทางอินเทอร์เน็ตได้ส่งไปรษณีย์ถึงบ้านอันนี้ค่ะคือมีลูกค้ามากขึ้นเพราะจุดนี้ค่ะ
ค่ะแล้วใหม่คิดว่าหลายๆคนเนี่ยค่ะที่เขากำลังจะเริ่มต้นธุรกิจออนไลน์ แบบเราเขาต้องเริ่มจากตรงไหนก่อนคะ
คือต้องจริงๆแล้วหมายคิดว่าการทำอะไรด้วยใจรักเรารักเราเวลาเรารักแล้วเราจะทำได้ดีก็คือหาสิ่งที่ตัวเองรักแล้วก็คิดว่า ต้องหากลุ่มเป้าหมายอะค่ะว่าเราจะทำอะไรดียังไงดีก็คือ ต้องลองค่ะอันนี้ต้องบอกว่าต้องลองค่ะ
ต้องลองค่ะต้องลองค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าจริงๆแล้วการทำธุรกิจทางโลกออนไลน์เนี่ยถือว่าเป็นงานลงทุนที่ไม่เยอะเลย
ค่ะใช่ค่ะการเริ่มต้นของใหม่ใหม่ลงทุนมาแค่มีเงินทุนแค่10,000 บาทค่ะแล้วก็ตอนนี้ขยายธุรกิจจนมาเปิดหน้าร้านได้ค่ะเพราะว่าเงินจากการขายออนไลน์มา4 ปีค่ะ
คือเงินทุนไม่เยอะค่ะคุณผู้ชมเพราะเราไม่ต้องเสียค่าเช่าที่ค่าเช่าหน้าร้านแต่เราขยันค่ะในการแบบท่องโลกอินเทอร์เน็ตหรือว่าการแบบว่าใช้ธุรกิจออนไลน์ให้เป็นประโยชน์เข้าถึงสื่อเนี่ยนะคะสำคัญมากๆเลยทางโซเชียลเจ๋งสุดๆเลยค่ะคุณผู้ชมคะเห็นไหมล่ะคะว่าน้องใหม่นะคะเธอผู้มีความมั่นใจแล้วก็แม้ว่าตัวเองจะเป็นสาวร่างอวบแต่ทำจริงแล้วก็ที่สำคัญค่ะรักและใส่ใจในลูกค้าและอาชีพของตัวเธอ เธอจึงได้ยอดไลค์แล้วก็มีผู้ติดตามในแฟนเพจเยอะขนาดนี้ เห็นแล้วใช่ไหมคะคุณผู้ชมว่า Rich Route ของเราท่องเที่ยวสไตล์ธุรกิจให้อะไรคุณมากมายเหลือเกินค่ะ แต่ถ้าคุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่เป็นเจ้าของธุรกิจออนไลน์แบบนี้ อยากให้โอโจในช่วง Rich Route นะคะไปเยี่ยมก็สามารถติดต่อมาได้ทางรายการ Life and Real ค่ะ ในช่วงเวลาของ Rich Route แล้วก็ยังมีช่องทางออนไลน์มากมายด้านล่างนี้ค่ะ ติดตามได้เลยนะคะ ตอนนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย ขอบคุณน้องใหม่ค่ะ บ๊ายบายโอ้เสื้อผ้าเก๋เยอะมากเลยอ่ะฉันต้องไปเพิ่มหุ่นหรือเปล่าเนี่ย
ทีแรกก็ขายก๋วยเตี๋ยวนะคะ ขายก๋วยเตี๋ยวเป็ด ลูกสาวบอกว่าแม่ก๋วยเตี๋ยวมันลำบาก มันเหนื่อยนะ หนูอยากจะเลิกขายก๋วยเตี๋ยวแม่บอกว่าได้ และทีนี้ลูกสาวเขาก็มาขายเสื้อผ้าคนอ้วนในโลกออนไลน์ ถ้าแม่รู้ว่าขายออนไลน์มันดีอย่างนี้นะแม่จะเลิกขายก๋วยเตี๋ยวเป็ดตั้งนานแล้วลูก
ธุรกิจออนไลน์ไม่ใช่เรื่องยากแล้วก็ไม่ใช่เรื่องง่าย อยู่ที่คุณจะเริ่มหรือไม่ ดูอย่างใหม่สิคะ ใหม่เริ่มแล้ว